สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกันเช่นเคยค่ะ ตอนบ่ายๆ เนาะพี่น้องค่ะ บ่าย 3 ครึ่ง ช่วงแดดลมลมตกนี่ล่ะ บรรยากาศก็ดีดีค่ะ ลมหนาวพัดวีวีพี่น้อง อากาศก็เย็นอยู่ค่ะ อาบน้ำแต่เว็นค่ะ จั่งซั้นหนาว สาวหม่องสิอัปเดตองุ่นที่ว่าห่อแล้วให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ตอนมื้อที่ห่อสาวหม่องบ่ว่างค่ะ น้องชายห่อก่อนก็บ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สาวหม่องติดภารกิจไปธุระนะพี่น้องค่ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนห่อให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่ากะถ่ายเบิ่งคร่าวๆ นี่ล่ะค่ะ มีท่านผู้ชมทางบ้านมาบอกสาวหม่องว่าอัปเดตองุ่นให้เบิ่งแหน่ สาวหม่องอยู่หลังบ้านน่ะเป็นจั่งใด หน่วยใหญ่หยังว่าซั่น กะบ่ทันได้ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง กะพอห่อนี่ล่ะ ถ้าบ่ห่อนี่มีบงมีนกมาจิกกิน เฮาสิบ่ได้กิน กะเป็นหลายพวงอยู่ค่ะ ปลูกแค่สองกระถางเด้อพี่น้องนะ เป็นต้นๆ ยาวๆ ขึ้นนะคะ ปลูกหลังครัวค่ะ ปลูกไว้หลังบ้าน กะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะ องุ่นงามๆ เลย ปลูกได้ปีกว่าค่ะ เป็นหน่วยดก นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวหม่องสิตัดภาพไปถ่ายฝั่งพุ้นค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ย้อนแสงค่ะ ถ่ายไปทางตีนตก เฮาย่างวัดมาทางพี้ โอ้ย บักนาวอันนี้ก็บ่ทันได้แก่จักเทื่อพี่น้อง บักนาวแป้นพิจิตร มะนาวแป้นพิจิตร อุ้ย หน่วยหักตัวนี้ ผู้ใดย่างตำหน่วยบักนาวหักนี่พี่น้อง เด็ดออกก่อน เอาไปไว้อยู่ก่อนค่ะ ไปไว้อยู่หลังครัว นี่ค่ะ บรรยากาศช่วงยามมื้อแลง พาไปเบิ่งไกลๆ อันบ่ทันได้ห่อก็มีเด้อค่ะ นี่ พี่น้องทางบ้านถามมาว่าหน่วยใหญ่ส่ำใดแล้ว สาวหม่องสิวัดให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ ประมาณส่ำนี้ละค่ะ พี่น้อง สาวหม่องสิวัดให้เบิ่ง ประมาณส่ำนี้ค่ะ บ่ทันได้ใหญ่เท่านี้ก้อยดอกค่ะ เพราะว่าห่อกันแมลงกันนก กันไว้ค่ะ ถ้าเฮาบ่กันไว้แต่ตอนนี้ เฮาก็สิบ่ได้กินเด้อ นกมาจิกเอา จิกเอา จิก จิกคักเด้อพี่น้อง ถุงห่อนี้เป็นถุงผ้าเด้อค่ะ เป็นถุงผ้าใยไอ้สังเคราะห์ นี่คล้ายๆ ไอ้ ว่าง่ายๆ อะ ผ้าที่ใส่สำหรับเฮ็ดแมสปิดจมูกนะพี่น้อง อันนี้ละค่ะ แต่ว่าแบบบางค่ะ บ่แม่นแบบหนากัน แล้วก็มีของหูด แล้วก็มัดค่ะ สั่งจากในลาซาด้าเด้อพี่น้อง ก็ห่อหลายเติบอยู่ค่ะ พู้นนะ ห่อไว้หลายเติบ องุ่นต้องห่อแล้วช่วงนี้ พู้นนะ ฟังเบิ่งสิได้กินบ่พี่น้อง สิหวานบ่ พู้นบัดสุกพู้นละก็สิได้ถ่ายซิมให้พี่น้องได้เบิ่งว่าหวานบ่หวาน คลิปนี้ก็อัปเดตคลิปสั้นๆ ดอกค่ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งประมาณส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปยาวหลายเดี๋ยวพี่น้องก็สิเบื่อเนาะค่ะ กะสิประมาณนี้ละค่ะ อัปเดตองุ่นหลังบ้านห่อเรียบร้อยแล้ว งามบ่ค่ะ ถ้าห่อแล้วเบิ่งดีๆ พี่น้อง เป็นระเบียบงาม เบิ่งเป็นแบบน่าสนใจ น่าหลงใหลนะคะ บ่คิดว่าสิปลูกได้ ก็สิประมาณนี้ละค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมที่เข้ามารับชมช่องสาวหม่องเด้อค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีค่ะ